ว่าไปแล้วเราผิดไหม
ที่ทำไข่เจียวโดยไม่ต้องใส่ไข่ วันนั้นเราอยู่ที่บ้านกำลังเรียนออนไลน์ที่โรงเรียนอยู่ เราก็เลยขอพ่อบอกว่าเราจะออกไปซื้อโทรศัพท์บาร์บี้มาใช้เอง พ่อก็อนุญาต เราก็เลยแอบไปหาป้าข้างบ้าน ไปขอตั๋วไปเที่ยวญี่ปุ่น ป้าก็ยื่นตั๋วเกาหลีมาให้ แล้วบอกว่าไปดีมาดีปลอดภัยตกเครื่องนะจ๊ะ เราก็อวยพรป้ากลับว่า ป้าก็เหมือนกันมีงานทำเฮงๆรวยๆตกอับยากจน หลังจากนั้นฉันก็ขึ้นเครื่องบินทันที บินไปเกาหลี จากนั้นก็ลงที่ดิสนีย์แลนด์ ฉันก็เจอกับเจนนี่แบล็คพิงค์ เจนนี่ชวนฉันขึ้นไปร้องเพลงบน stage ดิสนีย์ แล้วฉันก็ตกลงขึ้นไปร้องเพลงกับคุณจินตลา แล้วฉันก็ร้องเพลง จู่ๆก็เกิดอาการปวดขี้เนื่องจากฉันเห็นยูนิคอร์นขี่ม้าโพนี่ลายคิตตี้ เมื่อเราปวดขี้เราก็เลยไปเข้าห้องน้ำและถามพนักงานที่อยู่ในห้องน้ำนั้นว่า ห้องน้ำอยู่ที่ไหน พนักงานก็เลยขับรถพาเราไปเข้าห้องน้ำที่สุโขทัย มี part 2ยังไงก็มาติดตาม